กระทรวงพาณิชย์นะครับกำลังเร่งรัดในเรื่องของการระบายนะครับอย่างที่ทางรัฐมนตรีอนุศักดิ์ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็กำลัง ดูเรื่องของสัญญาที่จะได้มีการขายข้าวล็อตใหญ่ๆนะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข่าวดีนะครับสำหรับภาคการเกษตรของไทยนะครับ เมื่อเราได้รับข่าวดีเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเม็ดเงินไหลกลับคืนมา ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ส่งเงินคืนมานะครับประมาณแสนหกหมื่นล้านเกือบแสนเจ็ดหมื่นล้านนะครับซึ่งยอดที่เข้ามาแต่ละเดือนเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดือนกันยายนก็มียอดถึงประมาณหมื่นล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าสิ้นปีนี้เนี่ย จะส่งเงินให้ได้ สองจุดสอง สองแสนสองหมื่น ล้านบาทเนี่ย ทางกระทรวงพาณิชย์ก็กำลังพยายามอยู่นะครับแล้วก็ยอดที่ได้รับก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจมากนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีส่วนที่จะทำให้เป็นเงินทุนหมุนเวียนกลับคืนมาได้นะครับก็อยากจะเรียนว่ามติคณะรัฐมนตรีก็มีความชัดเจนนะครับว่า ในการควบคุมวงเงินของสองฤดูกาลผลิตก็คือปีห้าสี่กับห้าห้าเนี่ยนะครับจะต้องควบคุมให้อยู่ในวงเงิน ห้าแสน ล้านบาทนะครับภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าทางกระทรวงพาณิชย์กำลังพยายามทำอยู่นะฮะซึ่งซึ่งทางคณะรัฐมนตรีก็อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งรัดการระบายนะครับ ในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการ จัดหาเม็ดเงินทุนใหม่นี่นะครับเพื่อรองรับโครงการในปีห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ย ก็มีความชัดเจนว่า จะใช้เงินทั้งสิ้นนะครับ ทั้งสองฤดูกาลนะครับก็คือทั้ง นาปีและนาปรังไม่เกิน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับโดยได้มีการปรับลดในเรื่องของวงเงินต่อรายลงจาก ห้าแสน บาทเนี่ยลงเหลือ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับในรอบนาปีโดยยังคงราคารับจำนำไว้เท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นนาปรังก็จะลดราคาจำนำลงเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสำหรับข้าวเปลือกเจ้าโดยทั่วไปนะครับสำหรับข้าวชนิดอื่นก็ยังคงราคาไว้แต่ว่า วงเงินต่อรายก็จะลดลงมาเหลือ สามแสน บาทต่อรายนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ก็เป็นกรอบที่มีความชัดเจนจากคณะรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมว่าในส่วนของ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยนะครับทางกระทรวงคลังก็จะช่วยในการดูนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องก่อหนี้ใหม่ทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะครับผมคิดว่าข่าวดีที่จะได้รับในระยะเวลาใกล้นี้นะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าในฤดูกาลปีนาปีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ สองแสนเจ็ดหมื่น นะฮะอย่างที่ทางธกสกับทางกระทรวงพาณิชย์ได้ประมาณการไว้เนี่ยน่าจะใช้เพียงไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มีความชัดเจนหลังจากที่ได้มีการประเมินร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังทำการประเมินร่วมกันนะครับก็อยากจะเรียนว่าหลังจากที่มีความชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการระบุแหล่งเงินที่ชัดเจน สำหรับข้าวนาปีที่จะออกเนี่ยนะครับขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการนะครับเพราะว่าเป็นช่วง ที่ข้าวยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวจริงๆก็คงจะเป็นปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่ง ซึ่งจากประสบการณ์ในอดีตของธกสเนี่ยนะครับในเดือนตุลาคมนี้จะมีข้าวเข้าน้อยมากนะครับนะฮะคิดว่าน่าจะไม่เกิน ไม่เกินวงวงเงินก็ประมาณสัก ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็การใช้เม็ดเงินเนี่ยก็จะทยอยไป นะในเดือนพฤศจิกายนก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับจะพีคจริงๆก็จะเป็นในเดือนธันวาคมแล้วก็ในเดือนมกราคมแล้วก็จะเริ่มลดลงในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องจัดหาเม็ดเงินทันที สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทมากองไว้นะครับนะฮะเป็นเรื่องของการทำแผนเพื่อที่จะระดมเงินเข้ามาเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อรองรับจำนวนข้าวที่ออกนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนให้เกิดความมั่นใจว่าในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องของ การรับจำนำข้าวนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนอย่างเพียงพอมาดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
ครับคือว่า